นายจะมาอัปเดตการฉีด Filler ใต้ตาของนายไป ตอนนี้ครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็คือไม่บวมอะไรเลย แล้วก็ไม่มีแบบว่ารอยเขียวอะไรเลยด้วย ก็เป็นเรื่องดีของการแต่งหน้านะคะ ไม่ต้องกลบใต้ตามากเลย เพราะว่าใต้ตาเนี่ยดูเต็มมากๆ เวลาออกกล้องนะคะ ก็ทำให้หน้านายดูสดใสมากขึ้น แล้วก็ดูไม่โทรมค่ะ happy มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนายชนุตราค่ะ ตอนนี้นายอยู่ที่แผนกผิวพรรณและความงามโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง ดับเบิลยู ค่ะ และวันนี้นะคะปัญหาของนายเป็นเรื่องของรอยคล้ำที่ใต้ตาและใต้ตาลึก เนื่องจากนายอ่ะพักผ่อนน้อย ปัญหาใต้ตาลึกแล้วก็หมองคล้ำเนี่ยทำให้นายรู้สึกไม่มั่นใจเลยทำให้ดูแก่กว่าวัยค่ะ คุณหมอที่นี่เชี่ยวชาญในเรื่องของการฉีด Filler และปรับรูปหน้าค่ะ และหลังจากที่นายได้มาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำให้นายมาฉีด Filler ที่ใต้ตาค่ะ มาติดตามผลลัพธ์หลังทำกันได้เลย ค่ะอันนี้ก็หลังจากฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉีดข้างนี้ไปเป็นข้างขวาของนาย ก็เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย ข้างนี้คือดูฟูขึ้นเนี่ยหน้าดู bright ขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย <laughs> คือดีมากๆเลย แล้วก็ความรู้สึกก็คือว่าไม่เจ็บเลยค่ะ ไม่ต้องพักฟื้นด้วยก็คือสวยเดินออกจากโรงพยาบาลได้เลย นี่เรียกได้ว่าเป็นผลลัพธ์เพียงแค่ครึ่งหน้านะคะ อีกครึ่งหน้ามาดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นผลลัพธ์หลังจากการฉีด Filler ใต้ตาของนายทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยหลังทำทันทีว่าหน้าตาของนายเนี่ยดูสดใสขึ้นดู bright ขึ้นทุกอย่างเลย รอยหมองคล้ำใต้ตาเนี่ยก็หายไปเลย ลืมนายคนเก่าไปได้เลยที่หน้าตาหมองคล้ำแล้วมีรอยใต้ตาค่ะ ผลลัพธ์ตอนนี้นะคะนายก็รู้สึก happy มากเลยชอบมากเลย เพราะว่าหน้าของเราเนี่ยสดใสแล้วก็ไม่ดูโทรมนายจะมาอัปเดตการฉีด Filler ใต้ตาของนายไป ตอนนี้ครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็คือไม่บวมอะไรเลย แล้วก็ไม่มีแบบว่ารอยเขียวอะไรเลยด้วย ก็เป็นเรื่องดีของการแต่งหน้านะคะ ไม่ต้องกลบใต้ตามากเลย เพราะว่าใต้ตาเนี่ยดูเต็มมากๆ เวลาออกกล้องนะคะ ก็ทำให้หน้านายดูสดใสมากขึ้น แล้วก็ดูไม่โทรมค่ะ Happy มาก ๆ เลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบนายนะคะ ใต้ตาหมองคล้ำและดูไม่เต็มเนี่ยนายแนะนำให้มาฉีดฟิลเลอร์ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยมีแพทย์เฉพาะทางด้านการฉีดฟิลเลอร์ และปรับรูปหน้าด้วย นายแนะนำเลยนะคะ
You you think I'm cute? Yes or no? Yes?